ครับสวัสดีครับช่วงค่ำๆแลงๆนะครับเนาะแอดยิมก็ได้มาหอปูชีพขาวปูตาครับมาติดตามช็อตเด็ดๆครับที่ FC รอคอยหรือว่า ตัวเลขของวันที่16ครับผมก็รอติดตามรอฟังรอชมไปพร้อมๆกันพร้อมกับแอดยิมเนาะครับเนาะเดี๋ยวแอดยิมจะ เจาะประเด็นเด็ดๆกับปูให้ว่าปูจะเน้นตัวใดครับหรือว่าเน้นบนหรือเนี่ยเน้นล่างตัวใดเป็นบนตัวใดเป็นล่างแอดยิมก็จะพยายามถามให้เนาะครับเนาะครับ ก็เบิ่งลาดล่าวว่า อันใดเป็นตาถามบ่ครับแอดยิมก็ย่านตัวเลขมันเปลี่ยนครับผมก็รอติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยครับเด้อว่าปูเฮาจะเน้นตัวใดติดตามครับ
สี่สุผู้สุคนเนาะค่ะมื้อนี้เป็นแลงวันที่9เนาะค่ะวันที่9เด้อค่ะเด้อแม่ครูก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่าเนาะค่ะต้นผ้าป่าไปถวายวัดบ้านดอนภูเนาะค่ะ
ครับผม
วัดบ้านดอนภูเด้อค่ะเด้อมื้ออื่นทางเที่ยแม่ครูอาจสิติดแขกเนาะค่ะอาจสิให้ยิ้มเป็นตัวแทนเนาะค่ะ
ครับผม
กับทีมงานเอาไปถวายพระเนาะค่ะ
ครับ
ก็สิเขียนยอดไว้เนาะค่ะยอดได้เท่าใดเดี๋ยวแม่ครูสิ เขียนไว้เด้อค่ะเขียนลงไว้เพื่อว่า FC อยากเอาไปลุ้นมื้ออื่นแม่นบ่
หึ
เอาจาน ใส่จานเดียวกันบ่
อืม
เนาะ จานเดียวกันก็ได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะอันนี้ก็ คือรายชื่อรายเสียงนะคะที่ FC รวมบุญมาอันนี้คือทาง ของน้องณัชชาเนาะค่ะที่เพิ่นรวบรวมบุญมา
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เขียนให้เรียบร้อยเด้อค่ะเด้อหลายชื่อเสียงเรียงนามเนี่ยค่ะหลายผู้หลายคนที่บ่สามารถสิอ่านได้เนาะค่ะเนาะเพราะมันหลายเดี๋ยวให้ปู่อ่านค่ะสิมีตีบร่วมไปไว้เนาะค่ะเนาะ ของณัชชา อันนี้1,900เนาะค่ะอันนี้1,900ก่อนเนาะค่ะร่วมที่ร่วมเด้อค่ะเด้อ ต่างหากจะมีแม่นบ่น้องหญิง
แม่นค่ะ
ร่วมต่างหาก แล้วก็ นาคน้อย1,000ค่ะ ยิ้ม400เนาะค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
ขอขอบบุญขอบคุณ FC หลายๆเด้อค่ะเด้อ ที่ร่วมแรงร่วมใจกันมื้อนี้ปลื้มปีติเนาะค่ะเนาะ
ครับ
FC มา
หลายครับ <chuckles> ครับ
แต่ทางไกล ต่างจังหวัดชลบุรีมาเพิ่นเฮ็ดต้น กาลพฤกษ์ต้นเงินมาร่วมถวายสร้างเนาะค่ะ
ก็น่าเหลือเชื่อนะแม่ครูแบบบ่ได้นัดหมายครับมาร่วมกันครับ
โอ้ค่ะมาแบบบ่ได้มานัดหมายค่ะเพียงแต่ว่ามันมาโฮมกันพอดี
โฮมกันครับ
ก็บ่คิดว่าสิมาหลายปานนั้นก็ยังดีเนาะค่ะคุณแม่เพิ่นก็เฮ็ดกระเพาะปลาแม่นบ่
ครับผม ครับผม
อาหารการกินมาเทิงขนมจีนหลายอย่างเนาะค่ะเฮ็ดมื้อนี้ก็ถือว่าต้อนรับแขกเนาะค่ะเพิ่นก็มาอันนี้คือคุณแก้วเนาะค่ะทางฮ่องกงพร
ครับ
ทิวาภูสาแก้วแม่นบ่น้องหญิง
ค่ะฝากคารวะปู่ค่ะ
คารวะปู่ถวายปู่เนาะค่ะ10,000 บาทพวงมาลัย9พวงแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ให้แม่ครูนำให้ ณัชชา1,000 บาทนาคน้อย500เนาะค่ะ อันนี้ต่างหากนาคน้อยได้ไปบ่ทันได้ <laughs>
<laughs>
ค่ะสาธุค่ะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ
สาธุสาธุครับ
ค่ะเพิ่นร่วมบุญมาเนาะค่ะ อันนี้ก็คือผ่านทางช่องแตงโมพารวยนะคะ
แตงโมครับ
ผ่านช่องแตงโมมาเด้อค่ะเด้อ ก็มีคุณขวัญตาเนาะค่ะ พลต้างเนาะค่ะ ที่เพิ่นนั่นให้แม่ครู600ยิ้ม200แตงโม200นะคะ มีแตงโมกับยิ้มคนละสอง
ขอบคุณครับ
แล้วก็มี คุณราตรีให้ปู่ตานาคน้อยแล้วก็ยิ้มแล้วก็แตงโมคนละ500ใช่ไหมคะเนี่ยเออคนละ500เด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
ขอบพระคุณครับ
แล้วก็ของ
ให้สุขๆมันๆนะครับเด้อ
นาคน้อยเนาะค่ะ500ค่ะให้เพิ่นโชคเพิ่นหมานให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเด้อค่ะเด้อ สมความหวังตั้งใจเนาะค่ะที่เพิ่นได้ร่วมแรงร่วมใจมานะคะอันนี้ได้แล้วนะคะ500ค่ะ แล้วก็มีคุณอำนวยนะคะนางอำนวยวูหารเดชนะคะ
ครับ
ร่วมบุญมา6,000 บาทถวายปู่ตา5,000นะคะให้แม่ครู500แตงโม3นางน้อย2นะคะ
สาธุสาธุครับ
นางน้อย2ค่ะแตงโม3นะคะเด้อสาธุขอบคุณขอบคุณหลายๆนะคะ นี่ค่ะที่เพิ่นร่วมบุญมาเนาะค่ะเนาะ ค่ะแม่ครูก็สิเอาขึ้นให้เด้อค่ะรายชื่อรายเสียง ค่ะ ก็คือบอกข่าวไว้มื้ออื่นก็คือ วัดบ้านดอนภูเนาะค่ะ
ครับผม
แล้วก็มื้อฮื้อคือวันที่11เนาะค่ะที่ฝั่งโขงที่หนองคายนะคะ
ครับ ครับ
เจ้าแม่สองนางแล้วก็ไปรำถวายพระธาตุกลางน้ำเนาะค่ะก็สิ ร่วมปัจจุปัจจัยไปเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะ
ครับ
หม้องละเล็กละน้อยแบ่งปันกันไปเนาะค่ะเพราะว่ามันก็หลายวัดเนาะค่ะเนาะ
ครับ
แล้วก็มื้อวันที่15อาจสิแม่นวัดปู่เททองเด้อค่ะเป็น งานใหญ่คือเก่านั่นล่ะแห่ต้นเงินเนาะค่ะเพราะว่ามันต้องหลักแสนขึ้นอยู่แล้วเพราะว่าแม่ครูกำลังเฮ็ดศาลาเนาะค่ะศาลาพร้อมกับกำแพงวัดเนาะค่ะ
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่างบมันเราก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
มันบ่ทันแล้วท้าวเวสสุวรรณก็ ใกล้สิเสร็จเนาะค่ะกำลังเก็บลายแม่นบ่
ครับผมเก็บได้เก็บได้
กำลังเก็บลายแล้วก็พร้อมประตูโค้งเนาะค่ะ
ครับ
พร้อมประตูโค้งก็เฮ็ดไปเรื่อยๆล่ะค่ะสะสมบุญมาที่ FC ได้ ฝากปัจจุปัจจัยผู้ลางคนอยู่ไกลเนาะค่ะบ่ได้มาเพิ่นก็โอนมาเนาะค่ะที่เป็นทางช่องยิ้มหรือว่าแตงโมหรือว่าณัชชา
ครับ
เสี่ยเอกพารวยแล้วก็พร้อมทั้งวันเนาะค่ะทั้งแม่ครูนำค่ะเพิ่นก็ เอารวบรวมมาเนาะค่ะแม่ครูก็สินำปัจจุปัจจัย ไปร่วมสร้างเนาะค่ะ
ครับผม
ร่วมสร้างไปนำกันได้บุญได้กุศลนำกันเด้อค่ะเด้อแม่ครูก็เฮ็ดพิธีจัดพิธี ทุกรอบค่ะไปรำถวายทุกรอบเพราะว่าเพื่อ FC สุผู้สุคนก็สิได้รับโชครับลาภนำกันเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ให้โชคให้หมานสำหรับผู้บ่ทันได้ก็ขอให้กำลังแรงใจเด้อค่ะอย่าฟ้าว ย่อท้ออย่าฟ้าวท้อถอย เพราะว่าบางเทื่อบางทีเราบ่ได้งวดนี้งวดหน้าเราอาจสิได้เนาะค่ะเนาะปู่อาจสิจับใส่หรือว่าเราอาจสิฝันได้ก็ได้บ่แน่นอนค่ะ
ครับผม
หรือฝันได้เป็นโตก็มีเนาะค่ะเพราะว่างวดนี้ก็หลายเด้ยิ้ม
ครับผม
เพิ่นว่าปู่ไปบอก17ว่าซั้น
ครับ
เออผู้ลางคนได้ฮอดสามโตแหม
เออแม่ครูอันนี้เพิ่นฝากถามอยู่ว่า
อืม
เพิ่นฝันเห็นปู่ว่าเอาไม้เท้า
อืม
อั่น เป็นหัวพญานาคที่เอาไปเพิ่นครับ
โอ้
ครับก็มีแต่ตัวเลขอยู่หัวไม้เท้านั่นเนาะแม่ครูเนาะ
แม่นบ่เห็นยิ้มเห็นอยู่แม่นบ่อันเห็นอยู่ตัวใดเหรอ
ครับผม ครับ 57ครับเพื่อน
หาเออมี57แม่ครูเคยถูกอยู่หั้นน่ะ 57นี่ล่ะมันมีอยู่ค่ะนี่
ครับผม ครับผม ครับ
เพิ่นฝันเห็นไม้เท้า
ครับผม
ก็สิมี57 17นี่ล่ะค่ะเกี่ยวกันเนาะค่ะ
ครับผม
ก็สิมีเนาะค่ะ อันนี้ก็คืออันเพิ่นฝากมาใหม่เนาะค่ะเนาะนางใจบุญมาถวายต้นผ้าป่าถวายปู่ใส่จานคารวะให้ปู่นำเนาะค่ะเนาะแล้วก็ณัชชา500นาคน้อย500เด้อค่ะสาธุขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้ออันนี้เพิ่นฝากมาอีกเนาะค่ะเนาะปันกับณัชชาคนละ500ค่ะค่ะเพิ่นฝากมาอีกค่ะอันนี้ของณัชชาค่ะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะคุณใจบุญมากนะคะเนาะเพิ่นถวายเป็นต้นผ้าป่าถวายปู่แล้วก็ใส่จานให้ปู่นำจักพันว่าซั่นว่าเนาะ
สาธุสาธุครับ ครับผม
ค่ะขอขอบบุญขอบคุณหลายๆจักหน่อยแม่ครูก็สินิมนต์เนาะค่ะนิมนต์ปู่
อืม จานใหญ่บ่
FC เพิ่นก็กำลังสิกลับเนาะค่ะผู้เพิ่นมาตั้งแต่นั้นเพิ่นก็สิรอมื้อแลงรถยามมื้อแลงกลับ
ครับผม จากมาชุดก่อนบ่มีหยังเดะแม่ครูมาชุดนี้ครับเพิ่นมีโชคมีหมาน
ค่ะ เพิ่นได้ใส่ต้นบักใหญ่เนาะ
ครับ เข้าเทิงบนเทิงล่างว่าซั้นเพิ่นว่า <laughs> ครับ
เพิ่นใส่ต้นเข้าบนล่างเพิ่นว่าโอ๊ยเพิ่น มากราบปู่บัดทีแรกเพิ่นบ่มีเดะค่ะบ่มีหยังเนาะค่ะเพิ่นมาด้วยมกด้วยใจเนาะเทิงไห้พู้นตั่ว
ครับผม ครับ ครับ
เพิ่นดีใจแล้วได้มาหาปู่ว่าซั้นหามางวดนี้ปะโธ่ต้นบักขามคือมาใหญ่แท้ซั้นเพิ่นว่าเข้าบนล่างค่ะ
เออ ๆใหญ่ครับ ครับ <chuckles>
<laughs> มาตั้งแต่มื้อเช้านี่กำลังสิกลับค่ะเพิ่นกำลังสิกลับเนาะค่ะตอนแลงเนาะค่ะเพิ่นเออเพิ่นกำลังสิกลับแสดงว่าสิไปนำยายเนาะ
ครับ ครับ
เออเพิ่นสิไปขึ้นรถค่ะเพราะว่ารถบขสค่ะเพราะว่าเพิ่นเดินทางจากทางไกล
คนประเทศเพื่อนบ้านเดะครับนี่
ประเทศเพื่อนบ้านบ่ติ
ครับผม ครับผม
โอ้
เพิ่นเพิ่นไปขายของอยู่ต่างจังหวัดอยู่กรุงเทพนะครับ
ว่าแม่นผู้ใดเนาะ อา เพิ่นก็นี่ล่ะเนาะคนเรามาด้วยใจเนาะ
ครับผม
ด้วยใจใสศรัทธาเพิ่นก็ได้อีหลีเพิ่นดีใจว่าซั้นเพิ่นได้
ครับ
มื้อนี้แขกเนาะค่ะเพิ่นก็มาเรื่อยๆเนาะค่ะเพิ่นได้สัญญาใจกับปู่เดะสัญญาใจคนละ90ว่าซั้นปู่ว่า
ครับ
บัดนี้สัญญาใจเพิ่นได้อีหลีน่ะค่ะ
ครับ
จากบ่มีนะคะเพิ่นก็ได้เกิดเนาะค่ะ
ครับผม
แสนสองแสน50,000 20,000จั่งซี้น่ะค่ะ
ก็ถือว่าต่อชีวิตได้เนาะแม่ครูเนาะ
ค่ะต่อชีวิตได้เพิ่นว่าแต่พัดเกิดมาบ่เคยถูกจักเทื่อ
ครับผม ครับ
คันบ่มีปู่ช่วยนี่โอ๊ยจักสิเฮ็ดจั่งใดเศรษฐกิจก็จั่งซี้เพิ่นว่า
ครับ
ค่ะเพิ่นก็ได้หลายผู้หลายคนเนาะค่ะเพิ่นก็เว้าสู่ FC ฟังเพิ่นก็เว้าสู่แม่ครูฟังเพิ่นว่าเนาะค่ะเพิ่นดีใจ แม่นอิหยังมากวนอยู่ <laughs> เพิ่นอยากขึ้นมาสิแพนด้าอยากขึ้นมา
อืม
ค่ะเอาบัดนี้แม่ครูก็สินิมนต์ปู่เด้อค่ะผู้ใดอยากร่วมนำเด้อค่ะคือวันที่11เจอกันเนาะค่ะที่พระแม่สองนางเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ครับ ครับ ก็
แล้วก็
มีจุดธูปบ่แม่ครู
ห่วยสิจุดธูปอยู่เด้งวดนี้ปู่ว่า
อาครับผมเพราะว่าจุดยามใดเข้ายามนั้นเดะครับ
เออ เออปู่ว่าเตรียมธูปไปนำเด้อนากน้อยอย่าลืมเดี๋ยวสิขอปู่อยู่ไสบุสิได้
ครับผม ครับผม ครับ
ให้นากน้อยเตรียมไว้เออเอามาเอาธูปมาให้ปู่เรียกไว้ให้เนาะค่ะ
ครับผม
ยามใดสังเกตเบิ่งเด้อค่ะไปสองเที่ยเพิ่นสิให้เทื่อละตัวแต่ว่างวดนี้คือสิให้เข้าสองแต่ว่าเข้าทุกงวดน่ะค่ะ
ให้ทีละตัวครับ ครับ เข้าทุกงวดครับ
เอองวดนั้นได้เจ็ดตัวเดียวแม่นบ่
ครับมันก็น่าแปลกเนาะครับเนาะ <laughs>
เออแม่ครูว่ามันเป็นหยังมันคือได้เจ็ดตัวเดียวบ่เอาหนึ่งใส่ติแม่ครูก็ยังไปดึงลอตเตอรี่ให้คนอยู่เดะ 17กับ 19ถ้าเบิ่งงวดนี้สิได้ตัวใดปู่เรียกให้มันถูกเด้อเนี่ยสิเอาเตรียมไว้เนาะให้นากน้อยถือไว้มันจั่งสิบ่ลืมนี่ล่ะค่ะ
เออครับ ครับผม <chuckles> ครับ <chuckles> ครับผม ครับ
จุดธูปเสี่ยงทายเพิ่นนั่นล่ะ
ครับผม
ค่ะถ้า FC ได้เอาไปลุ้นแม่นบ่
ครับ เพราะว่า FC ก็รอเลขธูปอยู่
เออมันแม่นแหมไปยามใดมันถูกแหมเที่ยละตัวก็จริงแต่มันออก
ครับหลายครับผมแม่นครับผม ครับ ครับ มันเน้นหลักเขาเจ้าได้แหมครับผม
เออ ป่าปู่อาญาอยู่ดิพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่ชีพขาวปู่ตาปู่พรหมปู่ฤาษีเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่องรับขันปัจจุปัจจัยที่ลูกหลานร่วมสร้างนะปู่เด้อ
เออเอามาลองกองแกงมาเรื่องแกงกองหมู่คือวันคือเก่าเนาะ อ้าวนิมนต์ปู่ตา ตอนเย็นๆฉันข้าวเรียบร้อยกินอีหยังกับเขาอื่น
ไอ้แชมเปญปู่
เขาทั้งเป็นแค่
ครับ ให้ยืมเปิดอย่าแม่นเบิดขวด
รู้
<laughs>
โอ้บาดเดียวเห็นยืมรู้เสียงห้องกาก
ครับ ครับ
เฮ็ดไปคือเหมือนกันว่าคือเหมือนกันว่าเหมือนกันว่าพอว่า เปิดก็เปิดบ่เปิดฟงหน้าฟงหลังเลยคือ
ครับผม
เกือบไม่ออกเมื่อขวด
ครับผม
เกือบไม่ได้กึ่งกับก่อยค่อยห่างๆป้าว่าให้ขมดีใช่แบบก่อยเนื้อ
ครับ โอ้เกือบปู่บ่ได้ฉัน ครับผม
เออมือทำก่อยมือทำตัวอื้อร่างหล่าคือพอกึ่ง มือหอบบักงอก แค่กูนะ ลูกร้านเพิ่งพักอื้อหนังพักหนามว่ะ
ครับผม
เออรู้ว่าพักถึงกับกระแค่เนาะ
ครับ
เออร้ายคือร้ายรางลูกร้านได้นำมาถาบ้าพอ
สะออนบารมีปู่เนาะครับปู่มื้อนี้
โอ้ ยคักหลายงามว่าลูกร้านกับใจบุญอื้อเรื่อง
ครับผม ครับ มีแต่คนอยากมาสักการะกราบไหว้
เออเห็นเราดีใจน้ำบ่
ครับผมดีใจนำปู่ดีใจนำครับ
น้ำรับปื้มปื้อปื้อในการทำบุญ
ครับผม
ในการทำบุญเนาะลูกเนาะ
ครับผม
เออเห็นมูรังไหลมาโอ้อยากให้มันกับของเด้อว่ากับผู้รังคนว่า มาถ้าอึ้งถ้าอ่อนเด้ออีพอถ้าอึ้งถ้าอ่อนบุญบารมีอีพอตา กับปูคือผักขาวกับปูบุญคุ้มเด้อพาลูกหลานได้คือได้สั่งเป็นบุญบารมีเป็นบุญหูบุญตามาลูกเนาะ
ครับผม
เออซื้อบานค่าหาบานเด้อ รังไหลมาไหลยิ้มไหลมาคือกังหนามวดคือมาเฮืองคักเฮืองหนัก
ครับ งวดสิมาแฮ่งคักแม่นบ่ปู่ สาธุสาธุ
เพราะว่าขั้นบ่เฮ็ดจังคือลูกหลานก็บ่ได้คือเกิดขังบ่มีเงินคือคือขัง
บ่ได้เฮ็ดแล้วปู่